ทุกคน มื้อนี้มาทำงานอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงตรงนะคะ แต่ว่าเมื่อยเมื่อยพ่อใหญ่ฝรั่งบอกข่อยว่าคันเจ้าคันเมื่อยนะก็หยุดจักมื้อแหน่ว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วย้านข่อยนะบ่มีกำลังไปอ่า ทำงานนั่นประจำนะคะ ข่อยก็เลยว่าเดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้ก่อนคันมื้ออื่นเมื่อยแฮงมื้ออื่นก็บ่มาข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ นี่แหละ มื้อนี้บ่มีพนักงานมาเลยค่ะ ยุงตัวแต่ตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน มาค่ะบาดนี้มา ลงมือ เสียหญ้ารับจ้างซอยข่อยนะคะ สู้ๆๆ เครื่องมือสามอย่างนะคะทุกคน ทุกคนยุงหลายหลาย ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเลิกแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ข้อยเมื่อยเมื่อยก็ปวดแอว <laughs> อ่า พนักงานผู้หญิงน่ะ อ่า มาแล้วค่ะทุกคนมา อ่า ลุ้นข่อยสิบนาทีเนี่ยแหละค่ะ นั่นแหละแกก็เริ่มงานห้าโมงแลงเลิกสองทุ่มคือข่อยค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ มาค่ะบาดนี้มาเฮ็ดต่ออีกครึ่งชั่วโมงก็กลับบ้านนะคะ เมื่อยปวดหลังค่ะ ทุกคนตอนนี้ข่อย อ่า เลิกมาบ้านแล้วนะคะ มื้อนี้น่ะปวดหลังคักปวดเอวคักค่ะทุกคน ยังว่าฟังตั้งแต่นำเงินหลายสิได้ใช้สำบ่สิบ่เดสะมอเร่ก่อนเงินติ <laughs> นั่นล่ะค่ะ เบิ่งค่ะทุกคนไม้ที่เพิ่นเอามาส่งเมื่อคืนนี้นะคะ อ่า ค่ารถน่ะสี่พันนะคะ สี่ชั่วโมง แล้วเพื่อนบ้านก็ออกซอยนำนะคะ ออกซอยพันห้านี่แหละ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าข้อยกับพ่อใหญ่ยังบ่ได้จ่ายเงินดอกค่ะ อ่า เพราะ อ่า นัดเพิ่นน่ะสิ้นเดือนนี้นะคะ จ่ายค่ารถสิ้นเดือนนี้ แล้วก็ค่าไม้สามเดือนนะคะ เดือนละห้าพัน ห้าพัน คือ คือปีกายนี่แหละค่ะทุกคน คือปีที่แล้วนี่แหละนะคะ เพิ่นก็ใจดี เพราะว่าเพิ่นก็รู้ว่า อ่า แต่ข้อย <laughs> รายได้บ่ดี <laughs> บ่ค่อยมีสตางค์นะคะทุกคน นั่นแหละ นะคะแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้หดอ่าผักเลยพ่อใหญ่ฝรั่งเลานอนตื่นไปแล้วนอนพักผ่อนแล้วก็เมื่อยคือกันค่ะทุกคนแล้วก็ไปเฮ็ดคอกไก่ยังบ่ทันได้เสร็จดอกค่ะอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็คงจะเสร็จ นั่นล่ะค่ะ <laughs> ชีวิตเอ่อมาดามบ้านนอกก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะอยู่บ้านนอกคอกนาใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดากับสามีฝรั่ง <laughs> แต่ว่าก็บอกแต่ความเก่านั่นแหละแต่คลิปใดก็ได้ <laughs> นะคะเดี๋ยวอ่าไปหาอาบน้ำอาบหนองพักผ่อนก่อนค่ะทุกคนตอนที่ข้อยเลิกงานมาข้อยก็อ่าอ่าทอดเนื้อนะคะสเต็กเนื้อให้พ่อใหญ่กินกับกระเทงที่ข้อยเฮ็ดไว้ให้เลาเมื่อคืนนี้นะคะแต่ว่าน่ะข้อยก็กินมาม่านะคะอ่าเพราะว่าข้อยกินกระเทงบ่ได้ข้อยแพ้ครีมข้อยแพ้นมนะคะทุกคนนั่นแหละก็เลยอ่ากินอันที่กินอันที่บ่แพ้นะคะนั่นแหละค่ะป้าขึ้นไปข้างบนมื้ออื่นคันเมื่อยหลายก็คงจะอ่าบ่ไปดอกค่ะทุกคนนั่นแหละปวดหลังเพื่อนบ้านเลาก็ลงมือตัดไม้ล่ะ